ละครชีวิตรัก เมียคณิกาตอนที่หนึ่ง ทับทิมหญิงสาวสวยในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นหญิงสาวทำงานเป็นหญิงรับชำเราหรือที่เรียกกันว่ากะหรี่หรือช็อกกะลี แม่นายฟักเป็นแม่เล้าเป็นเจ้าของโรงรับชำเราย่านสำเพ็ง หญิงสาวเป็นตัวเด่นผู้ชายที่ไหนเห็นก็อยากได้ค่าตัวของเธอแพงลิ่วเป็นที่ถูกใจของนางฟักยิ่งนัก เสร็จหรือยังนางทับทิม หนุ่มๆมารอแกอยู่แล้วนะ ใครๆก็อยากประมูลแกในวันนี้กันทั้งนั้นน่ะ แม่ วันนี้ฉันไม่สบายขอพักหน่อยได้ไหมจ๊ะฉันรู้สึกปวดท้องแล้วก็ปวดหัวปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยจ้ะ ไม่ได้ เป็นกะหรี่จะมาไม่สบงสบายไม่ได้หรอกนะ ไม่สบายยังไงก็ต้องลุกไปทำงานไปรับแขกแกนี่ฉันซื้อตั๋วแกมาเงินทองตั้งเท่าไหร่ไปทำงานให้มันคุ้มเงินที่ฉันซื้อมาเดี๋ยวนี้เลย แม่แต่ฉันปวดท้องนะจ๊ะ ไม่สบายมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานฉันก็คิดว่าฉันทนได้ก็เลยไปรับแขกแต่วันนี้มันปวดหนักมากเลยนะจ๊ะแม่ ไม่ได้นางทับทิมยังไงมึงก็ต้องออกไปรับแขกอย่างน้อยก็สักคนสองคนก็ยังดี ฉันขอร้องแล้วนะจ๊ะแม่ฉันปวดท้องมากถ้าฉันตายไปอ่ะ แม่ก็ได้ไม่คุ้มเสียนะจ๊ะ มึงอย่ามาขู่กูนะอีทับทิม กูบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ บอกแล้วยังไง ว่ามึงจะต้องทำงานให้กูให้มันคุ้มกับเงินที่กูซื้อตัวมึงมา แม่ใจร้ายฉันถามจริงๆเถอะ เราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแม่ซื้อฉันมาตั้งแต่ฉันเป็นเด็กแม่เคยรักฉันบ้างไหม มึงจะมาสนใจอะไรจากความรักของกู ไปสนใจความรักของหนุ่มๆที่มึงจะได้เงินนอน ความรักงั้นแหละแม่ สกปรกโสมมอย่างฉัน ผู้ชายที่ไหนมันจะมารัก ใครมันจะมาเอากะหรี่เป็นเมีย อีทับทิม ได้ฉันจะไปถ้าแม่ให้ฉันไปรับแขก ฉันก็จะไป ตายเมื่อไหร่ก็หมดกรรมเมื่อนั้น เออมึงก็ลองตายดูอีทับทิมกูจะได้รู้ว่ามึงหมดกรรมจริงหรือเปล่า ทับทิมจำเป็นต้องออกมารับแขกผู้ชายมากหน้าหลายตาเพื่อให้นางฟักพอใจ หญิงสาวออกมาทอดถอนใจคนเดียว เป็นอะไรหรือน้องสาว ฉันมองตัวเองผ่านน้ำ ฉันก็อยากจะตายไปให้พ้นๆอยู่บนโลกมนุษย์มีแต่เรื่องร้อนใจถ้าฉันได้แช่ตัวอยู่ในน้ำ ตลอดกาล มันน่าจะทำให้ฉันเย็นชุ่มฉ่ำใจได้มากกว่านี้ ตายแล้วจะได้อะไร ตายแล้วมันอาจจะไม่ได้เย็นชุ่มฉ่ำใจอย่างที่หวังก็ได้ อาจจะไปอยู่ที่นรกขุมไหนก็ไม่รู้ แต่มันก็ได้พ้นทุกข์ยังไงล่ะ ท่านเป็นใครเหรอคะ ฉันมาค้าขายแถวนี้อ่ะ เห็นหล่อนนั่งร้องไห้ก็เลยมาถามไถ่ดูเผื่อจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ข้าก็มาร้องไห้อยู่ที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วอ่ะ ใครทำอะไรหล่อนหรือ ถึงได้มาร้องไห้คนเดียวที่นี่ อย่ารู้เลยค่ะ รู้แค่ว่าฉันชื่อทับทิมก็พอ บ้านหล่อนอยู่ที่ไหนล่ะ ให้ฉันไปส่งดีหรือเปล่า ฉันมีรถม้านะ บ้านฉันอยู่ที่โรงรับชำเราบุรุษ ฉันเป็นช็อกโกแลตน่ะ หญิงสาวบอกเท่านั้นแล้วก็เดินจากไป ชายหนุ่มมองตามเธอไป ความสวยของเธอทำให้เขาเสียดาย หญิงสาวไม่น่าเกิดมาอาภัพต้องมาทำอาชีพแบบนี้เลย เป็นอะไรหรือคะพี่นพ ดูหงอยๆเศร้าๆมาตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย พี่ไปเจอผู้หญิงคนนึงอ่ะ สวยถูกใจมากๆเลย ถ้าชอบเขาก็พามาให้คุณแม่รู้จักสิคะ คุณแม่เป็นคนกว้างขวางอยู่ในย่านนี้ คุณแม่น่าจะรู้จักลูกเต้าเหล่าใครก็บอกมา คุณแม่คงไม่ยอมรับเขาหรอก ทำไมล่ะคะ ลองพามาก่อน คุณแม่ใจดีจะตายไป ยากดีมีจนยังไงก็ไม่เห็นคุณแม่จะบ่น คิดอย่างนั้นเหรอ ยากดีมีจน คุณแม่ท่านไม่ว่าหรอกค่ะ ขอแค่เป็นคนดีเท่านั้น ท่านก็รับได้เสมอแหละ คุณแม่ไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าหยาซะหน่อย พี่ก็ว่าคุณแม่ใจดี แต่ทับทิมเขา ชื่อทับทิมเหรอ ชื่อเพราะเชียว ลองดูไม่เสียหายนี่จ๊ะ พี่ก็ลองพาแม่ทับทิมอะไรนั่นน่ะ มาพบคุณแม่ก่อน บางทีคุณแม่อาจจะชอบหล่อนมากก็ได้ ขอบใจมากเลยนะ มะลิ พี่จะลองดู หลังจากวันนั้นนบก็ไปดักรอเธอ แต่หลายวันผ่านไปก็ยังไม่เจอตัวทับทิม เขาจึงไปหาเธอที่โรงรับชำเราบุรุษของนางฟัก หญิงสาวกำลังแสดงโชว์อยู่ ผู้ชายมากหน้าหลายตา เข้ามาขอซื้อเธอและก็โยนเงินให้เธอ แต่เขาไม่มีเงินมากพอจะสู้ราคากับการประมูลเธอในค่ำคืนนี้ สนใจคนไหนล่ะคะนายท่าน ข้าชอบทับทิม ตอนนี้ค่าตัวนางทับทิมเนี่ยขึ้นไปหลายตำลึงแล้วล่ะค่ะท่าน ข้าเออ ถ้าไม่มีเงินพอก็เป็นคนอื่น มีอีกตั้งหลายคน นู่น เต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ท่านเข้าไปเลือกข้างในเถอะ ข้าไม่อยากได้ใคร ข้าอยากได้แค่ตัวทับทิมคนเดียว งั้นก็ต้องรอมีเงินจนครบก่อนแล้วนะคะ ค่าตัววันหนึ่งวันหนึ่งของนางทับทิมนี่ก็หลายช่างอยู่ มีเงินเท่าไหร่แล้วล่ะ ชายหนุ่มไม่ได้ตอบอะไร เพราะเขาทำงานค้าขาย ไม่ได้มีเงินมากมายจะฟุ่มเฟือยมาซื้อผู้หญิงไปนอนด้วย ชายหนุ่มเลยจำใจต้องเสียเธอไปให้กับผู้ชายคนอื่น ทับทิมยังคงมาร้องไห้อยู่ที่ท่าน้ำเหมือนเดิม ทับทิม ท่าน เรียกข้าว่านบเถอะ ข้าชื่อนบ เมื่อคืนข้าเห็นท่านที่โรงรับชำเราด้วยล่ะ แต่ข้าไม่มีเวลามาทักทาย ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใช่ ข้าไปที่นั่น อยากจะประมูลตัวหล่อนในคืนนั้น แต่เงินของฉันไม่พอ ท่านไม่ต้องเสียเงินใดๆหรอก หมายความว่ายังไง ข้าชอบท่าน ข้าให้ท่านฟรีๆได้ ท่านไม่ต้องเสียเงินมาซื้อตัวข้าหรอก ไม่ได้หรอก ข้าจะไม่นอนกับเจ้า ทำไมหรือ หรือว่าข้าสวยไม่พอ ท่านถึงได้รังเกียจ ไม่ยอมนอนกับข้า ก็ไหนว่าอยากจะประมูลตัวข้าในค่ำคืนเมื่อวาน เพียงแต่ท่านเงินไม่พอ เพราะข้าไม่ได้ชอบหล่อนที่เรือนร่าง ข้าชอบที่จิตใจ ข้าจะไม่ซื้อตัวหล่อนในฐานะชอบกะหรี่ ท่านไม่ได้ชอบที่เรือนร่างของข้า งั้นชอบที่ไหนหรือ ไม่มีผู้ชายคนไหนบอกว่าไม่ชอบเรือนร่างของข้าหรอก จิตใจ ข้าชอบเจ้าที่จิตใจ ทับทิม ท่านรู้ได้ยังไงว่าข้าเป็นคนมีจิตใจยังไง ข้าอาจจะไม่ใช่คนจิตใจดีอย่างที่คิดก็ได้ ข้ารู้สิ ข้าสัมผัสมันได้ ว่าหล่อนเป็นคนดี ขอบคุณนะคะ คุณนบ หญิงสาวรู้สึกสบายใจที่ได้พูดคุยกับเขา ชายหนุ่มมักจะชวนเธอไปทำบุญ ทำให้หญิงสาวสบายอกสบายใจมากขึ้น ไปทำบุญกันเถิดทับทิม อะไรนะคะ ท่านชวนฉันไปทำบุญเหรอ แปลกใจอะไรก็แค่ชวนไปทำบุญ ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนชวนข้าไปทำบุญมาก่อน งั้นก็ขอให้ข้าเป็นคนแรกที่ชวนหล่อนไปก็แล้วกัน หญิงสาวไปทำบุญกับเขา เธอรู้สึกมีความสุขมาก ชายหนุ่มเป็นคนแรกที่ทำให้เธอรู้สึกว่ารักและอยากเลิกเป็นกะหรี่ ทั้งสองผูกสมัครรักใคร่กัน ค่าตัวของหล่อนเท่าไหร่เหรอ สิบสองช่างค่ะ ข้าจะพยายามหาเงินมาไถ่ตัวหล่อน จริงเหรอคะพี่นบ จริงสิ รอข้านะ ไม่นานหรอก ข้าจะไถ่ตัวหล่อนให้เป็นไทย ข้าจะรอนะคะพี่นบ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเมียคณิกาค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ